ครับกาสวัสดีช่วงแรกของวันที่ สิบห้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกาสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านครับครับสำหรับอยู่นี่กาสี นำพาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านมาเลือกซื้อเลือกชมงัวไปเลี้ยงกันนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวก่อนอื่นขอนำเรียนนะครับงัวทั้งคอกเขานี่บริการส่งฟรี สองร้อยกิโลเมตรแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้องครับนอกเหนือจากสองร้อยกิโลเมตรถ้าพ่อแม่พี่น้องเอาหลายโตหลายโค้มขึ้นไปอ่าผมก็มีส่วนลดให้แล้วผมก็ยุ่นยนให้เรื่องระยะทางด้วยครับพี่น้องครับอ่ะ บ่ว่าหลายระยะทางด้วยครับพี่น้องครับฝากเบอร์โทรไปก่อนครับโทรมาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ด หกแปดแปดสี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ อ่าเดี๋ยว อ่า โคมใดอยู่ใกล้ผมสิเอาให้มึงเลยครับเพราะว่าอ่างัวมันปล่อยกินหญ้าไหมครับพี่น้องครับเดี๋ยวยางกลับไปกลับมาเป็นการสับสนครับพี่น้องครับมาเมืองโคมที่หนึ่งก่อนครับพี่น้องครับ เป็นสายพันธุ์ไทยไงบามันเด้อครับพี่น้องครับแม่สูงร้อยสามสิบห้าบวกครับพี่น้องครับ อ่าลูกสาวอายุ อ่าสิเข่าสองเดือนแม่น้ำนมดีครับลูกตัวที่สองครับพี่น้องครับแม่โบดครบเครื่องลูกสาวกับโบดครบเครื่องเย็นกันครับนี่ครับลูกสาวลูกผสมบามันสวยๆแม่ก็เป็นแม่ไทยไงบามันแหละครับพี่น้องครับ อ่านี่ครับ หนาเขาดีครับพี่น้องครับลูกกินนมกับธรรมดาครับพี่น้องครับอ่า จอยมีสีสันนะครับพี่น้องครับบ่แม่นบ่แม่นว่าจอยเสาครับพี่น้องครับอันนี้ลูกกินนมกับธรรมดาเนาะครับพี่น้องครับเอาไปในราคา หนึ่งหมื่นแปดพันบาทเด้อครับ สนใจก็โทรมาหาผมตามที่เบอร์ผมกล่าวไว้ข้างต้นแหละครับพี่น้องครับ นี่ครับมีราคาพิเศษให้เด้อครับพี่น้องครับเดี๋ยวถ่ายคลิปสิบอกว่าเออยกเหมือนสามคมสิจักบาทครับพี่น้องครับอ่าบัดนี้มาเมืองคมที่สอง อ่าเป็นสายพันธุ์ ไทยกลางพาเล่นะครับพี่น้องครับ ตัวแม่เพิ่นแล้วก็ลูกไส้เพิ่นนี่เป็นลูกผสมบามันไทยไง อายุห้าเดือนแม่ทับผ่านรอบ ได้สามเดือนเอาไปรุ่นท้องเอาบ่ได้ตรวจท้องบอกได้ว่าบ่ได้ตรวจครับพี่น้องครับเพราะว่าขายเบียร์เนี่ยขายในราคาแม่ลูกครับพี่น้องครับ อันนี้ตัวแม่เพิ่นครับพี่น้องครับสูงร้อยยี่สิบห้าบวกเด้อครับพี่น้องครับ นี่ตัวแม่ สายพันธุ์กับอ่าแม่ไทยกลางพอเล่พามากก็เป็นไทยกลางพาเล่แหละครับแม่แม่เพิ่น อ่านี่ลูกเป็นลูกบามันไทยไงอายุห้าเดือนแม่อ้วนลูกอ้วนครับพี่น้องครับ ขายเบียร์เนี่ยให้เข้าใจคำว่าขายเบียร์เนี่ยเด้อครับพี่น้องครับ เอาไปในราคา หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทนะครับสนใจโทรมาศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ด หกแปดแปดสี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยเด้อครับพี่น้องครับอ่าผ่านไปครับพี่น้องครับคมที่สอง บัดนี้มึง คมที่สามครับพี่น้องครับเป็นแม่ไทยไงบามันเช่นกันลูกสาวเป็นลูกผสมบามันอายุสิเข่าสองเดือนแม่สูงร้อยสี่สิบบวกลบสองแม่ท่านได้ทับเด้อครับพี่น้องครับ อ่าแม่ท่านได้ทับนี่ครับตัวแม่เพิ่น แม่กนาเขาดีแล้วครับพี่น้องครับ เครื่องดำติดโบนะครับลูกตัวที่สองครับพี่น้องครับ นี่ตัวลูกสาวครับพี่น้องครับ ผู้ใดหางัวไทยไงบามันขาวเลี้ยงกะลองพิจารณามานะครับ ในราคาหนึ่งหมื่นแปดพันบาทครับพี่น้องครับ ส่งฟรีฮอดบ้านฮอดซองกะจงเก็บเงินบัดนี้ในกรณีพ่อแม่พี่น้อง อ่าอยากเอายกสองโคมไปเลี้ยง หรือว่ายกทั้งหมดไปเลี้ยง อ่าผมผมลดลงให้ โคมละ หนึ่งพันสามร้อยบาทนะครับลดลงให้เลยนะครับพี่น้องครับโคมละหนึ่งพันสามร้อยบาท เออให้เข้าใจตามนี้เด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องก็คูณเอาถ้ายกหมดอ่าผมลดลงให้ จากราคาปกติที่เปิดเป็นโคมไปลดลบลงอีกโคมละหนึ่งพันสามร้อยบาทฟังบ่ผิดครับพี่น้องครับ นี่ครับ สั้นๆแต่ว่าได้ใจความครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ